เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมนะครับ Iron คอท วันนี้เราอยู่ในเกม European War 4 Napoleon จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ตามหาเจ้าหญิงโซเฟียนะครับตอนที่ 2 แล้วนะครับโอ้โหบอกแล้วนะครับว่า โปรเจกต์นี้นะครับทำจนจบแน่นอนนะครับโอ้โหก็ถือเป็นว่าเป็นการชดเชยแบบว่า โปรเจกต์ต่างๆนะครับที่แบบว่าเล่นมาไม่จบสักทีนะครับ แบบก็ตอนที่1อยู่นั่นแหละนะครับไม่มีตอนที่2สักทีโอเคก็จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ของเราเนี่ยได้ทำการ เคลื่อนกองกำลังนะครับได้จำนวนหนึ่ง ก็หลังจากนั้นนะครับเราก็กำลังจะทำการเข้าตีนะครับหัวเมืองต่างๆของศัตรูของเรานะครับในเทอร์นี้นี่แหละ ถ้าว่าในการต่อสู้ตรงกลางเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่เป็นใจให้กับเราสักเท่าไหร่นะครับสถานการณ์ตอนนี้ เพราะว่า แนวรบตรงกลางนะครับค่อนข้างจะเละเทะเลยแหละ ส่วนที่อัมสเตอร์ดัม ก็ยังสู้ได้อยู่นะครับ ผมไม่ตายวะแม่งเอ้ย โอเคนะครับส่วนทางเหนือก็ อีกนิดเดียวก็คงยึดตรงนี้ได้แล้วล่ะ เอ้ย เอามันให้ตาย เอ้ยฐานม้ายึดได้เว้ยอย่างนั้นโอ้โหกองทัพที่บุกทางเหนือนี่มีแต่กองทัพทหารม้านะครับ แหมเฮ้จริงนะครับ เอาละที่โปแลนด์ยังไม่มีอะไรครับยิงปืนใหญ่อัดใส่ไปโอ้โหเจ็บหนักเนี่ยเจ็บหนักนะเนี่ย เป็นไงแตกหรือยังยังไม่แตกอ่ะ ยิงเข้าไปตายยัง ตายสักทีนะครับโอเคเอาคนเข้าไปยึดเลยนะครับผม โอ้ตรงนี้นี่สู้กับทหารม้าอย่างเดือดมากเลยครับป้อมตรงนี้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับแข็งแรงมาก เอาละ แนวรบก็คงมีเพียงเท่านี้ใช่ไหม ไม่มีอะไรแล้วนะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ เดี๋ยวขอตรวจตาอีกแป๊บนึงไปครับ โอ้ตอนนี้ ฝรั่งเศสมันยกทัพมาบุกอังกฤษได้แล้วว่ะเมื่อกี้มันยกพลขึ้นบกอ่ะ สุดยอดสุดยอด มันเก่งจริงๆนะนโปเลียนยกพลขึ้นบกได้ไงวะเนลสันกูหายไปไหน เนลสันกูหาย โอ้อัมสเตอร์ดัมมันสร้างกองทหารขึ้นมาใหม่แล้วเว้ย เชี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยมีธรรมดาว่ะ อัมสเตอร์ดัมเขาก็เก่งนะครับ เอาละเดี๋ยวปืนใหญ่ตรงนี้เราจะเรียกเชิญบุคคลในตำนานออกมานะครับนโปเลียนนะครับผมนะ เอานโปเลียนมาสู้กับนโปเลียน <laughs> คิดยังไงวะเนี่ยนโปเลียนมาสู้กับนโปเลียนแม่ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะสู้กับทหารของฝรั่งเศสตรงนี้นะครับยิงเข้าไป โอ้โหเจ็บทั้งสองฝ่ายครับเท่าๆกันเท่าๆกัน แต่ว่าไม่มีพันธมิตรของเราอยู่ที่อิตาลีเลยเหรอวะเนี่ยหายไปไหนกันหมดเนี่ยโอ้อะไรวะ อู้ตรงนี้ โปแลนด์เดี๋ยวเราบุกเข้าวอร์ซอเลยครับวอร์ซอนี่ก็เป็นเมืองหลวงของโปแลนด์นะครับ โปแลนด์ของเรา โอเคเอาละมายิงปืนใหญ่ เตรียมพร้อมมาเลยเรียบร้อยโอ้โหเหมือนกับไอ้กรุงศรีอยุธยาเลยว่ะ <laughs> ไอ้อยุธยาภาค2มาเนี่ยนี่ ไม่เข้า นี่ โอ้โหไม่เข้าใหญ่เลย ว่าอะไรกันวะเนี่ยอย่างถึก โอเคเดี๋ยวเรา จัดการกับเมืองตรงนี้นะครับ เมืองนี้ก็ ถือว่าป้องกันหนาแน่นอยู่นะเนี่ย พวกออตโตมันก็เก่งนะครับอย่าดูถูกพวกนี้เชียว เอาละเพราะว่าพวกนี้เป็นผู้ที่ทำให้จักรวรรดิโรมันล่มสลายนะครับ เพราะว่า คอนสแตนติโนเปิลถูกพิชิตโดยออตโตมันนะครับผม โอเค จัดการกับทหารม้าของออตโตมันหน่อยเรียบร้อยพวกยังเติร์ก เอาละคงไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ยแนวรบตรงกลางก็เละเทะนะครับผมน่าจะแพ้แนวรบตรงกลางนะเนี่ย แมวก็ต้องแพ้อยู่แล้วเพราะว่าเล่นมานะครับ <laughs> ก็มาพากทีหลังนะครับผมโอเคไปต่อครับ กองทัพเรืออังกฤษนี่เขาโต้กลับฝรั่งเศสแล้วนะครับยกพลขึ้นบกแล้วกองทัพเรืออังกฤษแหมสุดยอดครับสุดยอดดีดีดี ที่อัมสเตอร์ดัมนี่เน่เรียบร้อยฮะเรายึดได้แล้วอัมสเตอร์ดัม ต่อไปเราก็แค่เคลียร์ object เล็กๆน้อยๆนะครับที่เกมนี้มันสร้างมาไว้ก่อน เดี๋ยวเนเธอร์แลนด์ก็แตกนะครับไม่ยากหรอก ส่วนการบุกทางเหนือเนี่ยของผมเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างจะลำบากเลยนะเนี่ย มันไม่ได้ง่ายๆเนี่ยการบุกทางเหนือเนี่ย ตรงนี้ก็จัดการกับป้อมไปหน่อยไอ้ป้อม ไม่พังว่ะป้อมนี่แข็งแกร่งจัด บอซอลครับตีเข้าไปโอ้โห27 27 ต่อ 40แบบโอ้โหนายพลคนนี้เก่งมากนะครับ นั่นแหละโอ้โหเข้า20อ่ะปืนใหญ่อันนี้ขนาดใช้ปืนใหญ่ถล่มไปเนี่ย เขามีประกาศมาแล้วนะครับเกมนี้ว่าจะสร้างเป็น เกมภาคใหม่นะครับของ European War นะครับก็จะเป็น European War 7 นะครับจะเป็นสงครามเกี่ยวกับยุคกลางซึ่งผมก็อยากเห็นมากนะผมชอบไออัศวินเทมพลา อัศวินเทมพลานี่ก็แบบว่าเป็นนักรบนะครับ สมัยยุคกลางที่จะคอยปกป้องนักบวชคริสต์นะที่จะไปแสวงหา เขาเรียกว่าอะไรวะแสวงหาบุญนะครับจากดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ว่าสุดท้ายแล้วก็นะครับหลังจากสงครามครูเสดครั้งสุดท้าย หรือเปล่าประมาณนั้นนะครับสงครามครูเสดครั้งสุดท้ายได้สิ้นสุดลงก็ จบเลยนะครับ ก็ไม่มีเทมพลาอีกต่อไปนะครับเพราะว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่เหลือแล้ว โอเคครับกลับมาที่เรื่องของเราต่อนะครับจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ของเราก็ ตอนนี้ตกอยู่ในวงล้อม ของฝรั่งเศสนะครับบางส่วนของทัพบางส่วน อู้มันมาตีนโปเลียนว่ะไอ้นี้ มันคิดว่าเก่งเหรอวะฮะนี่ใครเนี่ยนี่ใครนโปเลียนเฮ้ย นี่มันนโปเลียนเลยเฮ้ย อย่าบอกนะจะเป็นตามประวัติศาสตร์เนี่ยไม่เอานะไม่เอา โอเคครับต่อไป โหกองทัพอังกฤษที่บุกเข้ามานี่ก็โดนโต้กลับหนักเหมือนกันเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอังกฤษจะงัดใช้ไม้อะไรนะครับสู้กับฝรั่งเศสได้ เพราะว่ายุคนี้เนี่ยฝรั่งเศสเขาเก่งนะไม่ธรรมดานะครับฝรั่งเศสนี่เก่งจริงๆเอาละจัดการไปดิ โหไม่แทบไม่เข้าเลยว่ะ เอาละเดี๋ยวเราจัดการกับป้อมนี้นิดหน่อยนะครับ ส่วนตรงเดนมาร์ก เดนมาร์กก็เอาไว้ก่อนก็แล้วกัน นะครับมันตียากมากเลยนะครับเดนมาร์กเนี่ยเอาจริงๆขนาดเรามีสวีเดนอยู่ทางเหนือคอยช่วยเหลือเนี่ย มันยังสู้ไม่ค่อยได้เลยสวีเดนเนี่ย <laughs> โอ้เดนมาร์กนี่แบบว่าจักรวรรดิไวกิ้งเนี่ยมันเก่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ เฮ้ยทำไมทหารม้าของฝรั่งเศสตรงนี้มันเก่งจัง เอาละวอร์ซอ turn นี้เองต้องแตกแล้วมั้งเนี่ยนี่แน่โอ้โหเข้า8ทำไมมันเบาขนาดนี้ เข้า30ครับ30แลกกับ21โอเค ยิงเข้าไปโอ้โห11 19ยิงเข้าไปเฮ้ย มันไม่เข้าวะเข้า1เองโอ้มัน skill เฉพาะตัวนี่แหละ skill พิเศษ โอเคข้างล่างตรงออตโตมันก็ ยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวเราจะบุกถึงคอนสแตนติโนเปิลแล้วนะ อีกแป๊บหนึ่งนะครับเราจะเอาดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเราขึ้นมา มันสงครามครูเสดอีกครั้งหนึ่งนี่มานี่แน่ นั่นแหละปืนใหญ่ปะทะกับเรือนะครับเมื่อกี้ โอเคยกทัพลงมาครับ เตรียมพร้อมสู้กับพวกยังเติร์กเรียบร้อย ผมชอบ เกมแนวนี้มากเลยนะแบบว่ามันไม่มี limit unit อ่ะ เกมภาคใหม่ๆของค่ายนี้มี limit unit โอ้ผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับแบบ มันให้สร้างทหารได้จำกัดอ่ะ นะครับก็เลยไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เอาละจัดการเข้าไป เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เอาละ ยิงเข้าไปครับ โอ้โหเจ็บนะเนี่ยเจ็บนะเนี่ย ยิงเข้าไป เฮ้ยมันยังไม่แพ้ปะ เดี๋ยว โอ้โห มึงยังไม่แพ้เนี่ยโอ้เก่งเกินไปแล้วเก่งเกินไป เอาละโอ้เราเสียแนวรบตรงกลางไปแน่เลยว่ะท่านผู้ชม โอ้ฝรั่งเศสเก่งเกิน เก่งเกินจริงๆนะเนี่ยฝรั่งเศสต้องแบนฝรั่งเศสแล้วมั้งเนี่ยไปต่อครับ เดี๋ยวที่วอร์ซอไม่มีอะไรใช่ไหมโอเคไปต่อครับ เอาละยกพลขึ้นบกได้แล้ว อังกฤษตรงนี้ อ้าว โอเคนะครับต่อ ยิงเข้าไป ปัง ไม่พังว่ะท่านผู้ชม มันค่อนข้างจะเหนียวแล้วเนี่ย นี่แน่ โอ้58-17ครับอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็คงแตกตลาดเนเธอร์แลนด์นะ <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจไม่ได้เลย ถ้า damage มันขนาดนี้ ฝรั่งเศสตรงนี้ก็โดนยิงไปดีโอ้โหข้อ15เอง มันเบาซะเหลือเกิน เบาแบบเบามากเลยอ่ะ มันเบามากเลย โอเคครับแล้วเปิดมันทิ้งไปซะโอ้15ค่อนข้างจะหนาแน่นอยู่นะนี่ไอ้พวกนี้ เอาละจัดการไปซะ โอ้ไม่เข้าอ่ะท่านผู้ชม มันเบาจัง เบาที่ไหน โอ้ เฮ้ยโปไปเนี่ย โอ้โหเข้า5เมื่อกี้เข้า1โอ้ มาอะไรกันนี่แน่20 20ไม่ตาย เข้า1 What the hell skill เหี้ยอะไรของมึง เฮ้ยทำไมมึงเหนียวขนาดนี้ โอ้โห คุณพี่ใช้อาคมอะไรครับเนี่ย <laughs> อาคมนั้นไปที่เขาใช้ในเน็ตไอ้สะพานสติดเนี่ย <laughs> โอ้โห เฮ้ยเย็ดเข้โปแลนด์คนมีอาคมว่ะ โปแลนด์แดนอาคมต้องพูดอย่างนี้นะครับ โปแลนด์แดนอาคมอันนี้ไม่ได้จะพาดพิงอะไรนะครับมันก็แค่เกมนะแม่ เอาอะไรมากกับเกม นะครับโอเคเดี๋ยว ยิงเข้าไป เป็นเท่าไหร่ครับโอ้20เอง ยิงเข้ามา62ไม่ตายโอเคครับ เอาละส่วนทางใต้ก็ ทางใต้เดี๋ยวผมไปยึดท่าเรือของไอ้พวกอิตาลีตรงนั้น ตรงนี้ก็จัดการกับเมืองของฝรั่งเศสตรงนี้ให้ได้ก่อน ค่อนข้างจะหนาแน่นอยู่นะครับเมืองของฝรั่งเศสตรงนี้ ยิงเข้าไป มันยังไม่แพ้อีกเหรอเฮ้ย นั่นแหละ โอ้ อะไรมันยังไม่ตายอีก แม่งเอ้ย เอาละมา turn ต่อไปเลยดีไหมเนี่ย สร้างฐานป้องกันไว้ก่อนก็แล้วกันนะ ฐานของฝรั่งเศสนี่ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ โอ้อังกฤษนี่เขาเริ่มทั่วแล้วนะบุกถึงปารีสแล้วนะอังกฤษนะ โอเคนะครับผมว่าคลิปนี้เอาตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ